เฮ้ยยังไงยังไงจะจะเล่นอะไรจะจบยังไงมันจะจบลงไง เจมีไนน์โฟร์ท
สวัสดีครับ ไอออนเซโอโยโย่
สวัสดีครับ
เออสวัสดีเด็กๆเฮ้ยจริงไหม
ครับคิดถึงจังเลยไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว ใช่ครับ
ถ้าคิดถึงแฟนๆขนาดนั้นพี่ขอแบบให้ทักทายแฟนๆแบบเจาะแล้วขอแบบกอดบลูทูธสักนิดนึงได้ไหมให้แบบแฟนๆที่แบบ
กอดบลูทูธด้วยเหรอ
ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยได้เจอ
กอดบลูทูธคือ
มันคือเราจะไม่สามารถกอดแฟนๆแบบตัวเป็นๆได้ไงแล้วก็จะแบบ
นี่ไง เรากอดกอดแบบ
อ๋อหมายถึงกอดแฟนๆ
สวัสดีครับเรา
เออ
แบบบลูทูธอ๋อโอเค
มากอดกันครับอะไรอย่างงี้โอเคไหม
ใช่ครับ
เริ่มที่เจมีไนน์ก่อนแล้วกัน
ทักทายแฟนๆ
เออถ้าใครเป็นแฟนพร้อมกอดบลูทูธเออ
สวัสดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเจมีไนน์นะครับเป็นยังไงบ้างกันวันนี้มีความสุขอร่อยม่วนจอยกันไหมได้กินเลกันหรือยัง
แปลกๆนะเสียงแปลกๆนะ
เสียงเหมือนเสียงเหมือนอะไร จริงๆได้กินเลกันหรือยัง
อืม
มีความสุขไหมถ้าไม่มีความสุขกอดนะกอด
เอ้ย
อุ้ ย
มาหมีอ่ะมาหมีเราอ่ะ
มันฉันว่าเกิดตำนานและมีมอีกแล้วแน่ๆอะเธอเออเจมีไนน์ไปแล้วโฟร์ทเห็นแล้วใช่ปะจ๊ะ
เห็นแล้ว
พี่ขออย่างเต็มที่ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยพ่อคุณ
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยทำไมเสียงหล่ออ่ะ
อุ้ยเสียงเขาหล่อนะฮะ
ใช่เสียงหล่อ
เออ
กระซิบทำไม
ทำไม
<laughs>
<laughs> ครับสวัสดีครับคิดถึงมากเลยนะครับมัมหมีขอข่าวหน่อยนะครับ
อืม โอ้ย เจมีไนน์โฟร์ทค่ะ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่วันนี้นะคะบอกเลยว่าคู่นี้นอนมาพอแน่นอนวันนี้นอนมาพอไหมคะ
ครับ <coughs> พอมากครับ
นอนพอครับ
เรียกได้ว่ามาอยู่กับเลไทยแลนด์วันนี้สนุก
เฮ้ย
สัญญาว่าจะสนุก
สนุกครับ
เอออันนี้คือ
ทำอะไรอ่ะ
ขออนุญาตเมาส์ก่อนเลยนะคะก่อนที่เราจะเริ่มตอนแรกอ่ะโปรดิวเซอร์อ่ะขอพี่ขอปืนได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
ตอนแรกโปรดิวเซอร์อ่ะมีอันเนี้ยเป็นพ็อปและใส่น้ำจริง
ใช่ ใช่
แล้วพอใส่น้ำจริงนางเดินเข้ามาหยิบ ฉีดฉีด
เกือบเกือบโดนกล้องเมื่อกี้
เกือบโดนกล้อง
ขอโทษแล้วคือเกือบโดนกล้องนะ
ทางทางแม่แม่บ้าน จี เอ็ม เอ็ม ก็เลยแบบว่าอ่า
เอาน้ำออกหน่อยได้ไหม
เอาน้ำออกได้ไหมคะเด็กน่าจะดื้อ น่าจะไม่รอดเอ
โอ้โห
โฮโฮโฮเลย
อ นะคะนี่นะคะอ่ะเสียงเป็นยังไงบ้างมีคนบอกว่าแบบได้ได้ยินเสียงเราชัดเจนไหมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะได้ยินกันชัดเจนใช่ไหมจ๊ะเออนะคะเจมีไนน์โฟร์ทช่วงนี้เป็นไงบ้างสุขกายสบายดี
อะไรนะ
สุข <laughs> ครับสุขกายสบายดีมากๆเลยครับ
สุขกายไหมสบายดีไหม อ่
อ่า
ใช่
ามีความสุข
มีความสุขครับ
อ่าพี่เจมีไนน์ล่ะ
มีความสุขไหม
เช่นกัน
ความสุขไหม
เช่นกันครับเราเอ่อช่วงนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรอากาศอากาศบ้านเราค่อนข้างที่จะร้อน
เออ อืม อืม
แต่ว่าผมก็ยังมีน้ำทิพย์มาหยาดชโลมหัวจิตหัวใจของผม
อ่าฮะ
เฮ้ย
ด้วยการที่มีโฟร์ไปทำงานด้วยทุกวันครับ
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้โฟร์คนน่ารักนะ
เขินอะเขินอะ
คือจะบอกว่าแค่มีเข่าก็มีความสุขแล้วเหรอ
ใช่โฟร์คนน่ารักจนใจเจ็บเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
บ้าจริง
เขินนะเนี่ยเขินจริงนะเนี่ย
ฉัน ฉันมาทำอะไรอ่ะฉันมาทำอะไรตรงนี้ฉันมาทำอะไรตรงนี้ถือว่านอนพอน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงหัวใจก็มีและจะบอกว่าขนมโปรดของเราที่น่าจะช่วยในการที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุข
ก็คือ
มีความสุขมากขึ้น
อ่า
เลไงจ๊ะ เออ
Oh my god baby
โอ้ยวันนี้มีหลายรสชาติมาก
คือจะบอกความจริงคุณชอบเลมากใช่ไหม
ผมชอบอยู่แล้ว ผมกินแทบทุกวัน
เออ ยังไง
เอ้า จริง ๆ เนี่ยรสที่ผมชอบที่สุดเนี่ย
เออ
ที่ผมกินแทบทุกวันเลยเนี่ยคือรส
เฮ้ย
original แบบแผ่นเรียบ
อ่า
อ่า แบบแผ่นเรียบด้วยใช่ไหม
แต่วันนี้
แต่
มีอะไรพิเศษมาแนะนำให้ทุกคน
เดี๋ยวรอ
อย่างแน่นอน
เออเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ
ต้อง
เออ จะบอกว่าล่าสุดเนี่ย พวกคุณก็จะมีแบบเรื่องราวมากมาย ให้ถาม เอาจริง ไม่รู้จะเริ่มถามจากอะไรอ่ะ
มีทุกวันจริง
เราเราขออนุญาตย้อนไปเมื่อสองวันที่แล้ว
เออ
คือเมื่อวันเสาร์ เมื่อวันเสาร์ใครทราบก็คือเลไทยแลนด์ของเราใน TikTok Shop เนี่ย ได้อัญเชิญเรียนเชิญกลับเรียนนะฮะวินนี่สตางค์มานั่งตรงนี้
อือฮึ
ครับผม
แล้วเขาเกิดตำนานขึ้นมา คุณได้เห็นบ้างไหม
ผมเห็นใน TikTok บ้างแล้ว
อ่
เออ
ที่เขาพูดเรื่อง
า
outing
เออ
อืม ใช่
พูดให้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ให้มันตรงกับเพื่อนไหมว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น เออ
อะไร
เอาให้มันตรงนะ
ไม่ไปเกิดอะไร
มันเกิด <laughs>
ไม่เกิดอะไร
จำไม่ได้หรอ
มันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะ
เอา
จำไม่ได้
มากมาย
มันเกิดอะไรขึ้น เอาที่พอจำได้อ่ะลองลองประมวลอารมณ์
อ่ะ อันนี้พอจำได้นะ
ที่แบบมันแบบสนุกแบบสุดๆไปเลย
ที่แวบเข้าไปหัวเลยของผมอันแรกเลยก็คือพี่มาร์คครับ
เออ คุณมาร์ค
พี่มาร์คใช่พี่มาร์คเนี่ยแต่งตัวเป็นกอลัมน์
อ่า
เออ
แล้วเขามีมีใส่เอลลอยด้วยใส่
อ่
อ่า
crop ใช่แล้ว
ครับ
า
เขาก็เล่นตลกอะไรอย่างเงี้ยผมผมจำเขาได้มันแม่นมากๆครับ
อืม อืม
อ่ะมันมัน
ใช่
แม่นมาก
แล้วแล้วอย่างอื่นอย่างอื่นอ่ะ หลังจากนั้นอ่ะ
อย่างอื่นเนี่ยวันนั้นเนี่ยเจมินายเนี่ยเขา
อ่า
ๆ เขาทำอะไรบ้าง
อ๋อเขารู้แล้วเขาใส่วิกเขาใส่วิกแล้วเขาก็เดินว่อนงานเลย
อ่า
สงสัยเขาเจอทางใหม่ของเขาแล้ว
เขาเขามีอันนี้เหรอมีคนมีคนบังคับหรือเปล่าเขาอาจจะไม่เต็มใจ เขาดูไม่เต็มใจหรือเปล่าเออ
ผมถึงกลับไปเจมส์พอแล้วถอดออกพอผมถอดออกปุ๊บเจมส์เนี่ยก็หยิบไปใส่เหมือนเดิม
อ่า
อืม
อืม
แล้วหยิบไปใส่ให้พอเขาเอาให้ผมใส่ด้วย
อ๋อ
อืม ก็เลยถ่ายลงไอจีไปเลย
ใช่
แต่จริงๆอ่ะผม
มีคนบังคับหรือเปล่าเอาไหนแก้ตัวสิ
ไม่มีไม่มีไม่มีคนบังคับเลยแต่คือจริงๆอ่ะก็ถ่ายกันกับพวกเอ่อพี่ซิซี่ใช่ไหมครับเป็นแบบ
เออ อืม
ใช่ครับ
throwback ตอนนั้นคือเราเคยไป
อืม
outing กันแล้วเราถ่าย
เคยแล้ว
ถ่ายรูปกับพวกพี่ซิซี่มา แล้วเขาก็แบบเอามา
เออ
recreate
อ่า
ใช่แต่ ผมว่าแค่นั้นไม่พอ
ไม่พอหรอก
ตำนานมันต้องอยู่ตลอดไปใช่เพราะฉะนั้นเราใส่เข้างานไปเลยแล้วก็เต้นจนวิกหลุด
เออ
อ่า
อ่าใช่แล้วพี่ถาก็เห็นอยู่แบบนั่งขำแบบ
เออ คุณสถาพร
เออแย่แล้วนี่
ไม่ไม่
คุณสถาพรเขาอะ
คุณสถาพรทำไมล่ะ
เออนี่คุณเรื่องเป็นพระเอกจริงๆเหรอเนี่ย
เออ
ไม่ไม่ไม่
แล้วแล้วผมผม
อันนี้คือได้ยินหรือว่ามองจากสีหน้าแล้ว
เกี่ยวเกี่ยว อ่ะไม่ไม่อันนี้มองจากสีหน้าสีหน้าเขาแบบ
แล้วแบบแกะแกะเออรหัสพี่สถาพรว่า
อืมแบบอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่อะไรผมไปนั่งคุยกับพี่ถาด้วยตอนที่เจมินายใส่วิกแล้วเต้น
คุณพระ
พี่ถาพี่ถา
คุณนั่งคุยกับสถาพร
ไม่ใช่ไม่
ยังไง
ไม่พี่ถาเขานั่งดูดูแบบดูเขาร้องเพลงอยู่อะไรเงี้ยครั
อ่า
อ่ะ
บแล้วก็ผมก็ไปพี่ถาพี่ถาดูเจมินายดิเขาบอกปล่อยมันเถอะมันชอบ
อ๋อเออ
แล้วเขาก็บอกอย่างนี้ ใช
อืม่
นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าวันครั้งที่แล้วเนี่ย เราพูดเรื่องแบบว่าเออ outing ไปแล้ว
ครับ
และครั้งที่แล้วในไลฟ์ของเราวินนี่สตาร์คือทำเต็มที่มาก
อือฮึ
เขาบอกว่าถ้าไลฟ์เกินหนึ่งล้านเปิดมาแบบสิบนาทีแรกนางท้าทาย ท้าทายชาวด้อม
อ่า
ว่า
ถ้าทำได้หนึ่งล้านไลค์นางจะเต้น Baby Shark พร้อมกับกินเล กินเลแบบสามท่าแบบจุก
โอ้โ
อ
ๆ คุณอยาก
ืม
ห
จะท้าทายด้อมคุณหนูไหมถ้าพร้อมนะลองแบบอยากจะทำอะไร
แต่ว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้เท่าไหร่
หนึ่งล้านไลค์แล้วจ้า
โอ้ย
อ้า ยังไม่ทันท้าทายเลย
ยังไม่ทันหาเลย
หนึ่งล้านเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งล้านสี่แสนจ้า
หนึ่งล้านสี่แสนงั้นเราขอเป็น
ใช่ พลังพลังคุณหนูอ่ะ
เป็นสามล้านนะ
อ่า
อ่ะขยับเป็นสามล้านถ้าด้อมคุณหนูสามารถกดไลฟ์ในไลฟ์นี้บวกกับแชร์นะบวกกับแชร์ของเรานะฮะเอาแบบว่าแชร์ยอดดีๆแต่ขอไลฟ์ก่อนแล้วกันไลฟ์ให้ได้สามล้านคุณจะตัดภาพค่ะ
อ่ะ
คุณจะทำอะไร คุณจะทำอะไร
เรื่องเรื่องท้าทายเนี่ยต้องให้โฟร์ทอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เออ
โฟร์ทท้าทายท้าทายผมตลอด
เอออุ้ย
เจมินายเนี่ยจะ
อืม เจมีนะเจมีไนน์โฟร์ด้วย
อ๋อเจมินาย
ไม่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 
อ๋อทั้งคู่เหรอครับ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
เออเอาคู่เฮ้ยเฮ้ยเรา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 ทำคู่ดีกว่าเหมือนแบบเนียนนะแบบว่าเออเอาเจมีไนน์จะทำอะไรอย่างงี้
โอเค
เจมินายจะทำอะไรดีอ่ะจะทำอะไรจะให้
เออ
คุณอยากให้ผมทำอะไรล่ะผมทำได้หมดอ่ะ
ผมทำอะไร
เฮ้ย
โอ้ย
คุณท้าทายผมมาเลยผมไม่กลัว
เฮ้ย อ่ะ
นี
จริงปะจริงปะ
ชาวด้อมชาวด้อมลองสิวันนี้อยากจะเจออะไรวันนี้อยากจะให้น้องทำอะไรไหนเดินสิ
่ จัดบริโภคจัดบริโภค ตอนนี้คืออ่านแชทไม่ทันแล้วแชทคือรัวมากเพราะ
เออ
เออชาวด้อมอยาก
นะฮะ
คนดูตอนนี้คือหกพันคนแล้วนะเกือบเจ็ด
ให้ทำอะไรดี
นะฮะ
พันแล้วเออ
เต้นธาตุทองซาวเอ
อ่า
อ
อ๋อได้เลย
มีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่ะเจมินายโฟร์อ่านตีอ่านของแฟนๆให้ทัน
หอมแก้มไป
ทำไมได้ยินหอมแก้ม
อะไรนะ
หอมแก้มเลยเหรอ
เอิ่มเอิ่ม
เมื่อกี้มีภาษาเวียดนามด้วยนะ
พี่ว่าหอมแก้มน่าจะน่าจะไม่ได้อ่ะลูกเออนะฮะ
อ่า เจมินายโฟร์เนี่ยจะเอาจะทำอะไรดี
หอมแก้มตัดไปก่อนนะแม่คุณหนู
คุณหนู
หอมแก้มมาเต็มไปหมดเลย
คุณหนู โอ้โห
จิ้มแก้มจิ้มแก้มพี่สไปเมื่อกี้จิ้มแก้มพี่สไป
อ่ะ
อ๋อมี
ทำไปแล้วทำไปแล้วไงขอแบบ
มีงี้
challenge ใหญ่ๆเลยอ่ะแฟนๆอยากได้อะไร
จ้องตากัน
เออต้องตา
ไม่เอาดีกว่าเราไม่ใช่
จ้องตาบ่อยเหรอ
เจมีเออวินนี่สตาร์เขาเต้นคุณทำอะไรดีเรียกว่าแบบสามล้านอ่ะมันยากมันเยอะมันเยอะนะ
เอา
มันเยอะมากนะ
เต้นโดนัทยังมีรู
แล้วตอนแล้วตอนนี้ก็สอง
ถ้า work
เฮ้ย
ไม่เอาเต้นโดนัทยังมีรูแล้วก็กินเลไปด้วย
คือแบบรี รีเหรอรีมีการรี
รีรี remember ไปคอนเสิร์ตตอนนี้เอาจริงๆนะหลังจากคอนเสิร์ตเนี่ยผมเห็นเขาเต้นแต่แต่เพลงเนี้ย
remember ไป
ใช่ผมชอบมาก
ทุกงานเลย
หรอ
ใช่
โดนัทยังมีรู้และ
เต้นเพลงนี้ทุกงานเลย
แล้วอะไรโยจะ
เมื่อไรอยู่จะมีใจ
เอ่อ
แต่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 เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เอาอย่างนี้นะครบสามล้านเต้นโดนัทยังมีรูแ
อ่าโอเค
ใครเต้นใครเต้น
ต่ ทั้งสองคนเออ
แล้วก็คาบเลไปด้วยใช่ไหมครับคาบเล
ครับเลไปด้วย
อ่ะ
แล้วก็กินเลไปด้วยครับ
เต้นโดนัทยังมีรูพร้อมกับคาบเลกินเลไปด้วยอ่ะดิวนี้จบค่ะ
ผมรู้เลยว่าเขาจะข้ามยังไง
คาบยังไง
เนี่ยเขามาแนวเซ็กซี่บ่อยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้เขาจะกัดปากเอ้าเอ้าอะไรของเขาเนี่ยตลอด
เฮ้ยขอขอสัก อ่า
ลองลองทำให้คนดูดูหน่อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอเค
สองล้านอะไรแล้วตอนเนี้ย
อ้าว
อ้าวอ้าวเอ้ย
ฉัน
เร็วจังเลย
ถ้าเปลี่ยนเป็นห้าล้านได้ไหม
ฉันว่าฉันว่าสามล้านนะเป็นเรื่องง่ายแล้ว
ทำไมมันเร็วจังอะ
เออ
มันน่าจะเป็นเรื่องง่ายแล้วล่ะ
นี่ยังยังไม่ได้เข้าอะไรเลยนะ
ร้อยล้านไลค์ไปเลยไปเลย
เออ
สองล้านแล้วงงว่า
เธอฉันยังไม่ได้เธอมันยังไม่ผ่านช่วงแรกไปเลยอะสคริปต์
เออ
อืม
ฉันคือรันยังไม่ถึงไหนเลยอะพวกเธอ
อืม
พวกเธอจะอันนี้กันแล้วหรอเอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วให้เธอสองคน
ครับ
อ้อนชาวคุณหนู อยากรู้เอาจริงๆคุณหนูนี่คือเป็นแบบเป็นแบบอยู่ในโพลไหนกันบ้างอะเป็นมัมมี่แต่ก็เรียกตัวเองว่าคุณหนูอย่างเงี้ยหรอหรือว่าเป็นแบบเป็นแฟน
ไม่คือ เอ่อ
เป็นเพื่อน
โฟร์โฟร์จะเรียกเป็นมัมหมี่ครับใช่โฟร์โฟร์จะแทนคุณหนูว่าเป็นมัมหมี่
อ่ะมัมมี่อ๋อ อ่า
ใช่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันตัวเองว่ายังไง
อ่าแล้วเธอล่ะเธอคิดว่าแบบในด้อมเธอคุณหนูเป็นยังไง
มัมหมีมัมหมี
คุณหนูเป็นยังไงเหรอจริงๆอ่ะผมได้ยินมาว่าคุณหนูเนี่ยจะมี age range ที่ค่อนข้างที่จะกว้าง
เอชเรน
<laughs>
เอชเรน
ใช่
ยอดโบร
ที่แบบ
สุดยอดเลยเบอร์
ที่แบบมีแบบเออเด็กๆตั้งแต่แบบประถมอย่างเงี้ยก็ยังมี
ก็มี
ก็มีแล้วก็แบบ
จนถึง
จนถึงแบบเออรุ่นปู่ย่าผมก็มี
อ่า baby boomer ก็มี
มาหมด
มาหมดเออ
<laughs> ใช่มันค่อนข้างกว้างเลย
Gen Z Gen Z จนถึง Gen
ใช่
Gen generation ไปรุ่นใหม่เลย
เจนเจนนู่นจนอ่าเออเจเออ
อ่า
เจนเจนใช่เจนได้หมด
เจมเนี่ย
เอาอย่างนั้นฉันก็เลยจะให้เธอเนี่ยลองอ้อนๆให้แบบชาวคุณหนูอะติดแฮชแท็กนี้หน่อยนะคะเลกินให้สุดวันหยุดยาว XGF ค่ะเลกินให้สุดวันหยุดยาว XGF นะคะแฟนๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการอ้อนครั้งเนี้ย เราจะทำไหมแล้วนี่คือภารกิจจักรวาลอะ เราจะต้องทำหรือเปล่า
Do you want to do this?
อืม
เอ
Do you want to do this?
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
อ้าว
จี วี ไนน์ โฟร์เชิญ
ฝากด้วยนะครับแฮชแท็กนะครับใน Twitter นะครับปั่นไปเลยครับเลกินให้สุดวันหยุดยาว
อืม
XGF นะครับ
นี
เอาให้ติด่เทรนด์อันดับโลกไปเลย
เออ
อันดับอันดับดาวอังคารลำดับอะไรนู่นนี่ไปเอาให้หมดเลย
เออ
อ่า
อืมเอาให้ได้นะจ๊ะ
อืม นะจ๊ะ
รออยู่รอดูอยู่ครับ
อืมมามีมาเลยคุณหนูอ่ะเชิญพี่โฟร์
ใช่แล้วครับฝากกดหัวใจให้พวกเราด้วยนะครับอ่าระหว่างดูไลฟ์พวกเราเนี่ยเอางี้ดีกว่า
ใช่แล้วอะไรนะ เออ
ช่วยแชร์จนจนครบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแชร์ป่ะครับ
เออเอาถ้าอันนี้ตอนนี้กี่แชร์น้องอยากน้องอยากท้าทายเหมือนกันอันนี้กี่แชร์ฮะ
แต่แต่ในสคริปต์เขาเขียนว่าหนึ่งร้อยแชร์แต่ตอนนี้กี่แชร์แล้วครับ
กี่แชร์
หนึ่งพันแชร์จ้า
อ๋อ
เออ อ่ะอยากได้ตัวเลขเท่าไหร่พ่อ
เอาเท่าไหร่ดีครับ
เอาดีเอาดีพ่อพ่ออยากได้เท่าไหร่
อืมตอนนี้หนึ่งพันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
เออ
เท่าไหร่อ่ะ
เอาสัก
สามพันไหม
โอ้ยเยอะไปไหมอ่ะ
เฮ้ย ได้ อ่ะเหมือน
ได้เราลองดู
สามร้อยไลค์ไอ้สามล้านไลค์กับสามพันแชร์อ่
อ่า
โอ้โห
าอยาก
โอ้โหกดแชร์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 รัวรัวรัว
เออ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 
โอเคครับก็เอางี้ดีกว่าครับช่วยกันแชร์ครบ สามพัน แชร์นะครับแล้วในไลฟ์นี้นะครับเจมินายเนี่ยกับโฟร์เนี่ยจะมากินไลฟ์เอ้ยไม่ใช่
กินกิน
จะกิน
จะมากินไลฟ์เลยเหรอ
กินเลหรือเปล่าเรากินเลหรือเปล่าล่ะพ่อ
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา
จะมากินเลในไลฟ์
เออ อ่า
อ่า
แบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบสับ
แบบสูตินารีแพทย์
มีมีอะไรอีกมีอะไรอีกพูด
แบบ
แบบ
ได้หมด
แบบตัวมันด
แบบตัวมัม
แบบตัวมัมตัวมารดาตัวให้นมบุตร
า
เอ
เลย
อเอา
เดี๋ยวจะมากินโชว์กัน
พูด
กินโช
อ่าถ้าครบสามล้านไลค์กับ
เออ
สามพัน แชร์นะครับ
อุ้ย
เออ
ครับผม
นะฮะเอาเป็นว่าเอาได้เลยจ้า นี่เอาเป็นว่าเมื่อสักครู่เนี้ยในคอมเมนต์ในคอมเมนต์นะอ่านแล้วบอกว่าแบบโดนัทยังมีรูอ่ะเห็นไปเยอะแล้ว เรามีเพลงมีเพลงเลนะ
อ่านี่ไงเพลงที่เรา
เอ้ย
มีให้ของเลด้วยเหรอครับ
เปิดอยู่ตอน
มีเพลงของเลเหรอ
ใช่อันนี้คือเพลงของเดย์
อันนี้คือเพลงของเลเหรอ
ใช่เพลง
ทำไมมันม่วนจอยขนาดเนี้ย
ใช่เออมันยาวไปยาวไปไงเอ
มันแบบมัน
บ้าจริง
อ
กินให้สุด
กินให้สุด
อ่ะฮะ
เนาะ
อ่า
อ่ะกินให้สุด
มันกินให้สุดนะฮะอ๋อวันหยุดยาวของเราก็ต้องเป็นเพลงนี้ลอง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 ฟังกันไหมลองฟังกันแบบเต็มๆ
ได้เลยครับ
อ่ะได้มาขอขอขอดนตรีหน่อยครับ
นิดนึงนะ อ่ะ งั้นขอแบบดนตรีดังๆขึ้นนิดนึงเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเพลงมันน่าเต้นแค่ไหนไปค่ะ
เออ
ยังไงพ่อ
และตอนนี้
เตะ ยังไง
และตอนนี้
เออ
สามล้านไลค์สามพันแชร์แล้วจ้า
เฮ้ย
ทำไมเร็ววะ
เฮ้ย
บอกละสามพันไม่พอ
ทำไมเร็ววะ
เอาดี
จริงจริง
ไปจริงไหมเนี่ย
จริง
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะอันเนี้ยตกใจ
ๆกูยกมือไหว้
เอาจริงเหรอ
อะไร
จริง
แล้วเราจะทำอะไรต่อในไลฟ์นี้
กันครับเนี่ย
เราจะทำอะไร
<laughs> เราไม่มีอะไรทำแล้วนะ
แต่ว่าสัญญาต้องเป็นสัญญา
ๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีแน่เดี๋ยวมี
อืม
เออ
แน่
พอนี้คือเลไทยแลนด์ไงนะฮะโอเคเอาเป็นว่าแบบ
น้ำเข้าหู
คือคือตามสคริปต์อะมันก็คือ
วางสปาร์ต้าลง
ถ้าไม่อยากแจกบันต้ากู
ต้องทำอะแต่ก็คือในใจก็คือไม่รู้ยังไงแล้วอะแฟนๆ
ยืนเรียงกับ
ในสคริปต์มีมี
เฮ้ย
เอ
มี
ผมอยากพูดอันเนี้ยพี่
อนะฮะอะไรนะ
อยากพูดอันเนี้ย
รอ
อยากอยากโอเค
วางสปาร์ต้าลง
เขาอยากพูด
ขอกล้องจับขอกล้องจับหน่อยครับ
ขอนอกจาก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ขอกล้องจับ
อ่ะพูด
<coughs> ขอกล้องตัวเดียวเลยครับ
ด้วยเหรอ อ่ะ
เขาอยากพูด
มา
ต้องให้ซีนน้อง
<coughs>
น้องที่ฉันอยากพูดอะไรเธอจะอ่านสคริปต์นี้อ่ะพูด
วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยเดี๋ยวกูก็จะยิงให้แค่แบบทิก
เออ
ทิกแท็กเทกแท็กเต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 ็กตกตักตักเต็ก
แท็กทอก ทิกทิกทิก ทิกทิกโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพอใจแล้วครับ
แป๊บนึงนะ คือเท่าที่ผมดูกันมาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ควรจะน่ารักแบบนี้นะ มันควรจะน่าเกรงขามนะ
ยังไงมันควรจะน่าเกรงขามยังไง
ยังไง จะหาแบบไหนเอาไป
ยังไงเราทำให้ดูแล้ว
ถ้าพอ เมื่อกี้คุณปามาสเขาว่าเมื่อกี้ทิกแท็กทักทกของเขามันน่ารักไป เจมินายเลยอยากจะทำให้กับแฟนๆชาวเลได้ดู ว่า คนที่น่าเกรงขาม
แค่ยังไม่พูด แค่ยังไม่พูดอ่ะโห
คนที่น่าเกรงขามของตึกอโศกคือคนนี้ถ้าพร้อมแล้ว action
วางสปาร์ต้าลงเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่อยากแดกปาเลต้ากูอะ <laughs> ยีเรียงกันสามตัวแบบนี้ แล้วกูยิงทิ้งแบบติ๊กแตะ
ยิงยังไง ทก
ดอกอายา
ทัก ทิกทิกแท็กแท็กตกทกแท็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 ก
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยดูชอบอ่ะดูชอบ
เออเดี๋ยวชอบชอบใจชอบใจ
เธอเพื่อนเพื่อนเธอปกติไหม
เฮ้ยผมชอบคุณอะ
อะอะไรนะ
ผมชอบคุณอะ
เออ
อ่ะจริงเหรอ
นะฮะ
เอามือหน่อย
เออ
เออ
ชอบชอบ
เอาล่ะเอาล่ะนะฮะ